วันนี้เราจะมาเก็บดอกมะลิค่ะสำหรับทำชา ดอกมะลิที่เราเก็บสะสมไว้นะคะ เราเก็บไว้ทั้งหมด ห้าวันนะคะ วันที่ได้มาก วันที่ได้น้อยนะคะ วันที่เก็บก่อนก็จะสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็ตอนนี้เราก็จะล้าง แล้วก็เอาไปตากนะคะ เพื่อที่เราจะมาทำชามะลิกันค่ะ เราก็จะใส่น้ำนะคะ เพื่อที่จะล้างจริงๆเขาก็ไม่ได้สกปรกอะไรมากหรอกค่ะ เดี๋ยวล้างสักสองน้ำ เราก็จะเอาดอกมะลินะคะ มาตาก ต้องแดดจัดๆเลยนะคะ เราจะมาเก็บใบหม่อนกันค่ะ เอาเฉพาะใบอ่อนนะคะ บอกว่าให้เก็บแค่นับไปแค่ห้าใบนะคะ จากยอดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างสำหรับใบหม่อนนะคะ เรามีไม่เยอะนะคะ เราก็จะมาทำชาใบหม่อนนะคะ ผสมกับดอกมะลินะคะ จะเป็นชามะลิใบหม่อนนะคะ เราก็จะล้างทำความสะอาด แล้วก็ไปตัดให้เล็กๆนะคะ หลังจากล้างสองน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาหั่นตากนะคะ แต่ตอนนี้ ตอนนี้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะสำหรับใบชานะคะ เราก็เอาเรียงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตัดเลยค่ะ จะหั่นก็ได้จะตัดก็ได้นะคะ จะตัดเอา เอาก้านเขาออกก่อนนะคะ ตัดก้านทิ้งก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปตากเลยค่ะ เราจะตากแดดจัดๆแบบนี้นะคะ แดดที่ดีนะคะควรจะมาสักสิบโมงขึ้นไปนะคะ แล้วก็ประมาณสักบ่ายสอง บ่ายสองบ่ายสามเนี่ยแดดจัดๆนะคะ ให้เก็บเลยนะคะ แล้วก็ค่อยตากใหม่อีกวันหนึ่งนะคะ
ตากหนึ่งแดดค่ะ ตั้งแต่ห้าโมงเช้าถึงสามโมงเย็นค่ะ
วันนี้เป็นแดดที่สองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเก็บแล้วนะคะสำหรับชาใบหม่อนชามะลินะคะ ก็เก็บใส่ขวดเลยค่ะ เก็บใส่โหลเลย เดี๋ยวเรามาชงดื่มกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เทน้ำก่อนนะคะ เทน้ำลงไปนะคะ เพื่อที่จะลวกชาก่อนนะคะ เราก็เทน้ำแรกทิ้งไปเลยค่ะ น้ำร้อนเลยค่ะ ทิ้งไว้ หกนาทีค่ะ ตอนนี้ก็ครบแล้วนะคะ หกนาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเทน้ำกันค่ะดูสีของน้ำนะคะ ก็สีเหลืองดีนะคะมีความหอมค่ะ หอมมะลิ แล้วก็หอมใบชาใบหม่อนนะคะ นะคะ อันนี้เราทำแบบง่ายๆนะคะ แบบบ้านๆง่ายๆ แค่เอาไป ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นตากนะคะ เดี๋ยววันหลังจะทำเป็นแบบเอาไปคั่วนะคะ เอาไปคั่วแล้วก็ เอาไปตากนะคะ สำหรับชาที่เราทำนะคะ เราก็จะทำไม่เยอะนะคะ ทำไม่เยอะเพราะว่า ถ้าทำ น้อยๆสดๆอย่างเงี้ยก็จะ ดีกว่านะคะ ดีกว่าที่จะเก็บไว้นานๆนะคะ สำหรับมะลิที่ใช้นะคะ ก็ปลูกเองนะคะ เป็นมะลิปลอดสารนะคะ ไม่มียาฆ่าแมลงทั้งสิ้นนะคะ รวมทั้งต้นหม่อนด้วยค่ะ รวมทั้งใบหม่อนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ชาของเราวันนี้ก็จะเป็นชาที่ปลอดภัยค่ะ ไม่มี สารเคมี ไม่มียาฆ่าแมลง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ชาเพื่อสุขภาพง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ